ข้อยี่สิบเจ็ดนะครับเขาบอกมีเลขโดดห้าตัวนะคือหนึ่งถึงห้า แล้วก็นำเลขโดดเหล่านี้ครับสามตัวไม่ซ้ำกัน และใช้เลขโดดทั้งสามตัวเนี้ยเพื่อสร้างจำนวนนับสี่หลัก อันนี้เราอ่านดีๆนะสี่หลักนะ หมายความว่าไงหมายความว่า หยิบมาสาม แต่เอามาสร้างสี่ตัว สี่หลัก พบว่าเป็นไงครับ มันต้องมีตัวซ้ำตัวหนึ่งอย่างน้อยถูกปะ ไม่สิมีอยู่ตัวเดียวเลย ถูกไหม เพราะว่าถ้าเกิดซ้ำสองตัวเป็นไง สมมติพี่หยิบหนึ่งสองสามมา เอามาสร้างสี่หลักก็คือหนึ่งหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยหนึ่งสองหนึ่งสามอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าซ้ำกันหนึ่งหนึ่งสองสองซ้ำกันสองตัวนี้ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สามตัวถูกไหม ไม่ได้สามชนิดอ่ะ มันต้องระวังด้วยนะ ก็คือพยายามไล่กรณีให้ครบแล้วกัน นะครับ เพราะนั้นอันนี้ เราไม่ได้จะหยิบแค่หนึ่งสองสามเราจะหยิบ หนึ่งถึงห้าเนี่ยแต่หยิบมาสามตัว โอเคไหมก็คือหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าสองสามสี่สองสามห้า คือถ้าจะจะนั่งไล่เนี่ยก็จะเสียเวลาโอเคป่ะครับ เพราะนั้นขั้นแรกเลยเราเลือกก่อน ขั้นแรกเลยเลือกครับเลือกตัวเลขนะ สามตัว จากห้าตัวที่มี ก็คือห้าเลือกสามถูกป่ะครับห้าสี่สาม ก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ คือสังเกตว่าห้าสี่สามเนี่ย มันจะคือเท่ากับห้าสี่สอง โอเคป่ะ เพราะนั้นมันก็คือเอาห้าคูณสี่คูณตัวก่อนหน้าแล้วหารสองได้เลย ก็คือเป็นสิบ ไม่ต้องมากระจายแฟกทอเรียลอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าน้องงงจริงหรือลืมวิธีจริงๆนะ ก็กระจายไปไม่ได้คิดเลขยากอะไรมากมาย นะครับอันนี้ก็เป็นสามแฟก โอเคป่ะก็เป็นห้าคูณสี่ ก็เป็นสิบอยู่ดี โอเคนะ โอเคนะครับพอเลือกมาแล้วเนี่ย เลือกมาสามตัวแล้วเนี่ยเราต้องการให้มันมีสี่ตัวถูกไหม เราจะทำไง นี่คือขั้นที่สอง เป็นไงครับ ตัวเลขที่เลือกมา ตัวเลขที่เลือกมานะ ตัวเลขที่เลือกมาสามตัวครับ จะ ต้องให้มันซ้ำตัวหนึ่ง โอเคป่ะตัวเลขที่เลือกมาสามตัวครับจะต้องให้มันซ้ำหนึ่งตัวเพื่อให้มันมีทั้งหมด สี่ตัว สามชนิด แต่มีสี่ตัวโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับเราจะเลือกได้กี่วิธี ก็คือสามเลือกหนึ่งถูกป่ะ หมายความว่าเออเลขที่เลือกมาสามตัวเนี่ย จะให้มันซ้ำก็ได้สามแบบหนึ่งสองสาม อย่างเช่นหนึ่งสองสามนะก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสองสาม หนึ่งสองสามสามอะไรอย่างนี้ ก็คือซ้ำได้แค่สามตัวอยู่แล้ว โอเคนะครับ อะไรก็ตามเลือกหนึ่งก็คือตอบตัวนั้นเลยนะครับ ต่อมา ขั้นตอนที่สามครับขั้นตอนที่สามนะ คือเรียงถูกปะ สร้างจำนวนสี่หลัก สร้างจำนวนสี่หลักนะ โอเคปะ เป็นไงครับ สังเกตว่าจำนวนสี่หลักเนี้ย เราก็ให้มันเรียงปกติไปก็คือจะเป็นสี่แฟกถูกไหม สี่แฟก แต่ว่ามีซ้ำสองตัว ก็คือต้องเป็นหารด้วยสองแฟก โอเคป่ะก็จะเหลือสี่คูณสาม เพราะสองแฟกมันตัดกันได้โอเคนะครับก็จะได้สิบสองวิธี ในแต่ละชุด ในข้อมูลตัวเลขสามตัวนะครับ จากนั้น งานทั้งหมดก็เป็นไง ทั้งหมดก็คือเป็นไงครับรวมครับรวมวิธีทั้งหมด รวมจำนวนวิธีนะ ไม่ใช่เอามาบวกกันนะเราดูงานก่อน งานเนี่ยมีงานเดียวแต่ว่ามีสามขั้นตอน เพราะฉะนั้นเราเอาขั้นตอนแต่ละขั้นนะครับมาคูณกัน โอเคป่ะเพราะฉะนั้น จำนวนนับ สี่หลัก มีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สิบคูณสามคูณสิบสองนะครับ ก็คือสามร้อยหกสิบ โอเคป่ะมีหมดสามร้อยหกสิบจำนวน งั้นก็ตอบข้อสาม นะครับ คือข้อแบบนี้คือน้องหลายๆคนรวมถึง สมัยที่พี่ทำโจทย์สมัยก่อนนะก็คือ อาจจะลืมมักจะมีลืมขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งอย่างเช่นตัวเลขที่เลือกมาเนี่ยซ้ำได้สามตัวเนี่ย เราอาจจะลืมว่าเออมันซ้ำได้สามชนิดเราดันไป คิดว่ามันซ้ำได้ชนิดเดียวอะไรเงี้ย ก็จะเหลือแค่สิบคูณสิบสองก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ และช้อยก็มีหลอกด้วยอะไรเงี้ย เพราะนั้นก็ ต้องต้อง คิดให้รอบคอบแล้วกัน พยายามเจอโจทย์บ่อยๆนะครับความน่าจะเป็นนะ เพราะว่าบางทีมันคำพูดมันกำกวม โอเคนะครับ